จากนั้นนะคะให้ดูที่ค่า ดี เอช ดี นะคะ ถ้าหากเราทำการยิงแล้วนะคะ ค่าตรงนี้นะคะไม่เป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ ให้เรานะคะทำการขยับโพไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าค่า ดี เอช ดี นะคะ จะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม LAYOUT นะคะ การวางผังวางหมุดนะคะ ซึ่งกล้องที่นำมาสาธิตวันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง TOTAL Station ค่ะ ยี่ห้อ Gowin นะคะ รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ผู้ใช้งานนะคะ กดไปที่ปุ่มเมนูนะคะ จากนั้นนะคะโปรแกรม LAYOUT นะคะ จะอยู่ที่ เอฟ สอง หน้าเมนูนะคะ กด เอฟ สอง เข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ select a file นะคะ เขาจะให้เราสร้างไฟล์งานนะคะ ถ้าเราต้องการสร้างไฟล์งานใหม่นะคะ สามารถกดได้ที่ input เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าหากเรามีไฟล์งานเดิมนะคะ สามารถกดที่ list เอฟ สอง ตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำการสร้างไฟล์งานใหม่นะคะ กดเข้าไปที่ input เอฟ หนึ่ง ได้เลยค่ะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ และ Enter อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันมายังหน้าหลักของ LAYOUT นะคะ ต่อมานะคะให้เราทำการใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ โดยกดที่ เอฟ หนึ่ง โอ ซี ซี ดอท พี ที input ค่ะ ให้เรากดที่ เอฟ สาม เอ็น อี แซด นะคะ เพื่อใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องค่ะ โดยค่า N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดห้าเก้าศูนย์ ค่ะ จากนั้น Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่า E นะคะ เราจะใส่กันที่ หนึ่งร้อยห้าจุดหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่า Z นะคะ เราจะใส่ที่ศูนย์นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ไอ เอ็น เอส ดอท เอช ที นะคะ จะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งเราจะวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดนะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันกลับมาหน้าเดิมนะคะ และขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เราใส่ค่าพิกัดจุด backsight นะคะ โดยกดที่ เอฟ สอง backsight ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดไปที่ เอฟ สาม เอ็น อี เอ แซด ค่ะ ซึ่งค่าพิกัดจุด backsight นะคะ สามารถใส่เป็นค่ามุมอซิมุตได้นะคะ โดยกดไปที่ เอ แซด เอฟ สาม นะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะทำการใส่ค่าพิกัด เอ็น อี นะคะ ให้เรากดที่ Input ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ โดยค่า N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ จากนั้น Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่า E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ เพื่อทำการ Take Backsight นะคะ จากนั้นกด Yes ที่ เอฟ สาม ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันกลับมาหน้าเดิมนะคะ และต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ให้เรานะคะทำการวางผังวางหมุดได้เลยค่ะ โดยกดไปที่ เอฟ สาม Layout ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการป้อนค่าพิกัดจุดตั้งกล้องที่เราต้องการวางผังวางหมุดในจุดนั้นนะคะ กดเข้าไปที่ เอฟ สาม เอ็น อี แซด ค่ะ โดยค่า N นะคะเราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสี่สองแปด ค่ะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่า E นะคะเราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดหกศูนย์เก้า ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ Enter อีกครั้งหนึ่งค่ะ อาร์ ดอท เอช ที นะคะ จะให้เราใส่ค่าความสูงของเป้าปริซึมนะคะ โดยเราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ ให้เราไปที่ Angle เอฟ หนึ่ง ก่อนนะคะ เพื่อทำค่ามุมองศาก่อนค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราสังเกตที่ค่า ดี เอช อาร์ นะคะ ให้เราทำค่าตรงนี้นะคะ ให้เป็น ศูนย์ องศา ศูนย์ ศูนย์ ลิปดา ศูนย์ ศูนย์ ฟิลิปดา นะคะ โดยการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ และหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังมุมองศาที่ใกล้เคียงศูนย์ก่อนนะคะ และใช้ปรับละเอียดช่วยค่ะ เมื่อค่า ดี เอช อาร์ เป็น ศูนย์ องศา ศูนย์ ศูนย์ ลิปดา และ ศูนย์ ศูนย์ ฟิลิปดา แล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการถือโพลนะคะ มายังหน้ากล้องนะคะ และให้ทำการกดดิสที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะให้ดูที่ค่า ดี เอช ดี นะคะ ถ้าหากเราทำการยิงแล้วนะคะ ค่าตรงนี้นะคะไม่เป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ ให้เรานะคะทำการขยับโพลไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าค่า ดี เอช ดี นะคะ จะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการวางผังวางหมุดได้เลยค่ะ และถ้าหากเราต้องการวางผังวางหมุดที่จุดต่อไปนะคะ เราสามารถกด next ที่ เอฟ สี่ ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็ทำตามวิธีการเดิมได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องที่เรานำมาสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ